สู้ๆนะครับ
ครับ
ควายเหี้ยไม่ใช่เวลาสวีทเหี้ยอาบวกอย่างโง่ที่น้องอยู่ไหนมึงยังไม่ไปหาเหี้ย
น้องอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่จอดข้างคันเขียวเนี่ย
ทำไมรถแกงเราเยอะจังวะกี่คันวะน่ะเจ็ดคันนี่เหี้ย
ไปไปไป
ไปละ เหี้ยจะห้าทุ่มครึ่งเลยสัตว์ไอ้ไม่ได้ตีสักรอบเลย
จะเปื่อยแล้วครับออกมาเล่นกันหน่อยไหมอ่ะจะเปื่อยแล้วอ่ะ ออกเลยไหมอ่ะเปื่อยแล้วนะ ผมเปื่อยแล้วนะ เปื่อยแล้วนะเริ่มเปื่อยแล้วนะ ออกมาเถอะเริ่มเปื่อยแล้วอ่ะ เริ่มเปื่อยแล้วครับออกมาเล่นกันหน่อยได้ไหม
หยุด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  นับเวลายี่สิบ
พอพออย่าบัมอย่าบัม
ใครรถอยู่หลังรถกูเนี่ยเอารถออกกูจะถอย
เล่นมีดกาชา
โอเค ไล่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 ตามตามตาม
อะไรพี่เมีย เลย เอาแล้วน่ะลงแล้วน่ะ เอา
เอารถคันสีแดงรถคันสีแดงรถคันสีแดงเอารถคันสีแดงรถคันสี
เพื่อนเราความป้าฮัลโหล
ความความความมาชนหน่อย
ชนชน
ชนชนชนความชนชนหลังหลังหลังปล่อยปล่อยปล่อย
โน่นโน่นสีเขียวสีเขียว
ชนเขียวชนเขียว
โดน
ไปตรงนู้นมันมีมันมีน้ำนะ
สีแดงสีแดง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
สีแดง สีแดงอ่ะไปทางปั๊มน้ำมันนะยิงเข้าไปมือแล้วอ่ะ
ช่วยปั๊มหน่อยมาช่วยปั๊มหน่อย
เกี่ยวดิคันแดง
เร็วๆเอาไว้เลย
อ่ะอันสามสี่อันสามสี่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันมี
อยู่ไหนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนคว่ำมามาดูดิเฮ้ย
มาลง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 
ตรงนี้เยอะมากตรงนี้เยอะมาก
รถรถรถ
ห้ามลงนะ
เคถอยหลังมารับพี่
ไอ้เหี้ยรถพลิกเอ้ย
เพื่อนความเพื่อนความ
ลงแล้ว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  ไม่พู ไม่พู
ไม่คือถ้าสมมติว่าเราจะเล่นน่ะคือออกไปให้ให้ไกลๆได้ไหมเพราะว่าหมออยู่หน้าโรงพยาบาลน่ะ
ไม่ความแล้ววะ
กลับมารับพี่หน้าปั๊มน้ำมันดิ น้องกูขับรถคว่ำเอง
ช่วยด้วยโดนมีดช่วยด้วยโอ๊ย
เอาเอาเอารถเราแข็งกว่าเอาเลยเอาเลยรถเราแข็งกว่าเอาเอาเอา
มีสีม่วงสองคัน
โอ้
เอาปั๊มมาสามสองคนปั๊มมาสามสองคนพวกมันเยอะพวกมันเยอะ
มี อีก
พวกมันเยอะพวกมันเยอะรีบมารีบมา
มันมีตอนนี้มันมีสี่ห้าคัน
เอ้ยโดน
เอานี่ด้วย
ตัวเลยตัวรถเราแข็งกว่า
เอานี่สีเขียวใช่
ไม่เราค่อยๆบัมไปทีละคันกันไหมมันชนกันเองมันชนกันเอง โอ้ยไปชนกันเอง
หมอ
จะคว่ำจะคว่ำจะคว่ำ
หมออยู่นะหมออยู่นะเจ้า
หมออยู่หมออยู่นะ
เอาเลยป้าเอาเลยป้า
มันลงแล้วนะมันลง
ครับคาสโนว่า ไม่ทราบว่าหัวหน้าอยู่หรือเปล่าครับ
นี่ครับ
ว่าไงคะ
อันนี้คุณสภาใช่ไหม
สภานะครับใช่ครับ
คุณมั่นใจว่าคุณเป็นสภา
ใช่ครับ
มั่นใจเหรอครับ
สภาไหนอ่ะ
มีอะไรที่แบบเป็นเครื่องยืนยันความเชื่อถือไหมคะ
ผมเนี่ยแหละครับผมที่น่าเชื่อถือที่สุดแล้ว
ไม่ค่ะเขาเป็นหลักฐาน
ครับโอเคครับเดี๋ยวป้าป้าเรียกป้าเรียกอันนี้เลยแบ็คลิสต์มาเลยหนูป้า แกงป้าเอามา
มาทำอะไรเหรอคะ
เนี่ยจะเรียกมันคือแบ็คลิสต์ไม่เห็นหน้ามันสักตัว
แบ็คลิสต์ยังผมยังไม่เห็นหน้าแบ็คลิสต์เลยอะครับ
ดูดีดูดี
อ่าสรุปพวกคุณจะไม่ชำระให้พวกผมใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องมาเก็บสวย อ่าเป็นว่าคาสโนว่าไม่เข้าร่วมเนาะโอเคได้ครับเป็นว่าพวกผมเจอคุณที่ไหนผมจะใส่คุณที่นั่น
ฮะ
เปิดกับสภาแล้วครับ
โอเคนะครับโอเคครับไปพวกเราไม่พูดเยอะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
กูงงหมดละ
ฮะอะไรอ่ะ
จะทำอะไร
ได้เหรอ
สวย
ได้เหรอ
บอกจะเปิดกูงงเด้อ
เกี่ยวอะไร
story ซ้อนงงเด้อเล่นนี้ได้หรอ
ไม่ได้นะ story ซ้อนไม่ได้นะบอกเลย
เนี่ยงงนะ
หาเรื่อง
เปิดหน้าต่อแล้ว
เขาหาเรื่อง
เราจะจบยัง
อะไรวะกูงงกับสภา
ไอ้ป๊าป๊ามันโดนแบ็คลิสต์เราก็ต้องล่ามันดิมันไปแล้วน่ะไปลูกๆตามตาม
อ่ะมาขับรถให้มา
น่ะมันออกแล้วนะตามดิตามตามดิป้าขับเลยป้าขับป้าขับ
ไปด้วยไปด้วย
ไม่ไม่ไม่เบิกรถกันมาเยอะๆจะได้ไม่ต้องแบกกัน
เดี๋ยวกูปลดล็อกให้เฮียกูขอหมดแบบนึง
โอ้ยเชี่ย
ไอ้ลินกู
สัตว์กระโดดเหยี่ยวสงคราม
จะบอกลูกกูใจเย็นๆแต่กูก็ไม่อยากพูดเยอะอ่ะเนาะ
มีอยู่ไหมมี
ไปหนู
มามาหน้าโรงพยาบาลด่วนเลยมาหน้าโรงพยาบาล
ปล่อย ปล่อยเราปล่อยให้เขาบัม
ปล่อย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 ให้เขาบัม
สรุปไปไหนสรุปไปไหนเนี่ย
เขาคนเดียวก็เอาอยู่ละกูเนี่ยจะพังก่อน
เอาไง
หนีเข้า safe
เข้า safe
เรเบล
มันหนีก็ safe
สรุปยังไงโอเค
ป้า
สรุปไปไหนเรเบลใช่ไหมเรเบลก็เรเบลเรเบล
สรุปจะลากเข้าเรเบลเหรอ
ไม่หรอจะเข้าเรเบล
สรุปยังไงเนี่ยกูงงเนี่ยเอาไง
ไม่ลากเข้าเลเบลไม่ไม่ต้องลากเข้าเลเบล
เขาลากยาวเลยดีกว่าเพราะว่าอย่าง
ลากเข้าเลเบลมันแบบ
ถ้าสมมุติว่าคิดจะเปิดกับสภาเดี๋ยวก็ไปตายในเลเบลหมดอะ
ไม่ใช่
เอาเอาเอาหนีเข้าหนีเข้า safe zone อะเราแจ้งเลยเราแจ้งเลยเราเล่นเลย
ไม่น่าใช่สภาแต่ถ้าสมมติว่าเราเปิด story ถ้าสมมติเขาเห็นเราในเลเวลเราก็โดนอยู่ดีมาไปคุยกับเขาดูค่ะ
หรอครับ
ครับผม
รถขโมยนะครับพวกผม
ถ้าสมมติว่าคุณคิดจะออกแล้วแล้วคุณไม่มาเล่นต่อคุณก็ทำอะไรไม่ได้
หนีเข้ามาคืออะไรครับคันรถคันม่วงอ่ะ
กูว่าน่าจะยืนเอ่อในหกนั้นในหกชั่วโมงมั้ง
โอ้โหร้องคันไหน
เมื่อกี้ค่ะที่ปั๊มมันอยู่
จะเล่นก็ต้องเล่นให้สุด
ตอนนี้ผมโดนแบ็คลิสอยู่ไงประเด็นอ่ะ
ไม่คือมันอยู่ใน safe zone ได้ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ต้องออกนะคะ
ใช่ครับมันต้อง
แล้วนี่ถึงครึ่งชั่วโมงยังอะครับ
ยังยังครับ
อ้าวไม่ครับแต่เขาอยู่ข้างนอกครับคุณฟัง
ใช่ค่ะเมื่อกี้เขาออกไปข้างนอกแล้ว
ผมฟังอยู่ไง
อ่าเขาอยู่ข้างนอกแล้วเขาขับมาข้างใน
มันได้
ถูกไหมล่ะ
คือเราไล่บัมกันแล้วครับตั้งแต่ตอนนั้นคือ
อ่าแล้วขับมาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คือมันผิดแล้ว
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ตามนั้นครับ
ก็คือจะไม่ยอมรับ
ไม่เอางี้ก็แล้วกัน
งั้นไม่เพราะว่าตอนที่ผมโดนแบ็คลิสอ่ะผมแค่ถามคุณเมื่อกี้แล้วไงว่า war จบเลยไหม war ที่ war zone ได้ไหม
อ๋อเอาง่ายๆครับน้องๆผมไม่ยอมแล้วอ่ะ
ไม่ยอมอะไรอะครับ
ไม่ยอมอะไรดีกว่า
พวกคุณฟังนะพวกคุณเล่นอะไรครับ
เราก็เล่นเกมไงครับเล่นอะไร
อ่ามั่นใจว่าพวกคุณเล่นถูก
ถูกต้องทำทุกอย่าง
แน่ใจนะว่าเล่นถูกหรือเปล่า
ไม่ทำอะไรทำอะไรก็คุณก็เล่ามาทำอะไร
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมส่งหลักฐานทั้งหมด
ไม่ผมไม่
ไม่ไม่
ไม่
ไม่เอางี้เลยครับส่งใบเหลืองเลยครับ
โอเคครับตามนะครับ
เออแล้ววันนี้เจ้าตกลงจะวอลจบเลยไหมว่าผมโดนแบ็คลิสผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ก็วอลจบเลยครับมาก็เจอเลยไอเจอ war zone เอาแล้วแค่นั้นแหละครับ
แค่นั้นแหละจบ
อย่าอย่าเล่นทุเรศครับบอกแค่นั้นแหละ
เออแค่นั้นแหละ
โอ้ยทุเรศอะไรครับคุณก็ส่งใบเหลืองไปดีทำไมต้องโวยวายอะไร
ครับเดี๋ยวก็รู้ครับ
หยุดโวยวายครับหยุด
โอ้ยก็ส่งเลยก็ส่งเลยครับ
ไม่เอาสองแสนได้ไหมอ่ะ
พอพอเลิกเถียงกันมาเลิกเถียงกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมเอาชีวิตคน
เลิกเถียงเลิกเถียงเลิกเถียงดิเลิกเถียงทุกคนดิ
โวยวายเหลือเกิน
ไม่เอาหรือเปล่า
ไม่ต้องรอแค่นั้นแหละก็ไม่ต้องรอแล้วกันนะคนที่
เลิกเถียงดิ
รถเอาบอลเสร็จแล้ววิ่ง
เลิกเถียงดิ
กับตันอยู่วอเปล่า
อยู่อยู่
พอเราพอแค่นี้แหละ
อย่าได้ขึ้นนะฉุดนะ
แล้วแล้วจะวอจบทำไมก็เล่นไปเลยเล่นตาม
ไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เราได้เปรียบอยู่เราจะไปจบตามเขาทำไม
ไม่จบผมไม่จบผมไม่จบ
ไม่แล้ว
เล่นเล่นไปเลยค่ะป้า
แต่ว่าพี่ไข่ไม่ว่าง
แล้วเพราะว่ามันมีกฎประเทศอยู่ว่าเวลาคุณมี story ห้ามหนีเข้าห้ามหนีเข้า war zone นะโหล จะไปเล่น war zone ได้ไม่ได้มันก็โดนคู่อะดิผิดกฎประเทศทั้งสองอะดิปลดกลางอากาศเลยนะ
ฟังเล่นต่อ
หนูไม่ไหวละ
ไม่ต้องจบปากดีเองปากดี
ไปไปไม่ต้องจบไม่ต้องจบไปเลย มันโดนแบ็คลิสต์มันโดนแบ็คลิสต์
เข้ามันเป่าเข้าไปก่อนเลย
เข้าเลยเข้าดิเข้าดิเข้าดิ แทงดิมึงแทงดิมึงแทงดิ
โดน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 ช่วยด้วย
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว เอาเลยเอาเลย เออ
แตก
อุ้มดิอุ้มดิ